สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนจะมาพูดถึงนะครับสาเหตุต้นๆนะครับหรือสาเหตุที่คนส่วนมากนะครับใช้งานมือถือแล้วมือถือแบตหมดเร็วนะครับ มือถือแบตหมดเร็วนะครับมีหลายสาเหตุนะครับแต่คลิปนี้นายช่างจนจะขอพูดถึงสาเหตุการกินไฟของจอภาพนะครับการกินไฟของจอภาพนั้นนะครับเป็นสาเหตุต้นๆนะครับที่ หลายๆคนนะครับเจอปัญหานะครับทำให้นะครับแบตหมดเร็วนะครับชาร์จบ่อยแล้วสุดท้ายก็ต้อง แบตเสื่อมนั่นเองนะครับวันนี้นายช่างจนจะพามาตั้งนะครับ ค่านะครับมาพามาตั้งค่าจอภาพหรือ ความสว่างของหน้าจอที่ถูกต้องนั่นเองนะครับ ตั้งอย่างไรนะครับอันดับแรกให้เพื่อนๆไปที่การตั้งค่านะครับกดเข้าไป ที่การตั้งค่านะครับเสร็จแล้วให้เพื่อนๆหาคำว่านะครับจอภาพนะครับหาคำว่าจอภาพกดเข้าไปที่คำว่าจอภาพนะครับ แล้วเพื่อนๆนะครับมาดูหัวข้อความสว่างเห็นไหมครับอันนี้เราจะสามารถปรับความสว่างได้ นะครับ แต่หัวข้อที่นายช่างจนให้ดูนะครับคือปรับ ความสว่างแบบอัตโนมัตินะครับเมื่อมีการโยกสวิตช์ปรับความสว่างแบบอัตโนมัติตัวนี้นะครับเมื่อไหร่เราอยู่ในที่มืดนะครับการปรับความสว่างนั้นก็จะเพิ่มขึ้นนะครับให้หน้าจอสว่างขึ้น นั่นเองนะครับแต่เมื่อไหร่เมื่อเราอยู่ในที่สว่าง นะครับมันก็จะลดความสว่างลง นะครับก็คือปรับให้อัตโนมัตินะครับในสถานที่นั้นๆนั่นเองนะครับแต่เพื่อนๆรู้ไหมครับ การที่ปรับความสว่างแบบอัตโนมัตินี้นะครับเมื่อเราใช้โทรศัพท์ไปเพื่อนๆลอง สังเกตดูนะครับเมื่อเราเปิดใช้งานโทรศัพท์เดินไปในสถานที่มืดนะครับแล้วออกไปที่สว่างนะครับการสวิงของโหมดนี้นะครับจะทำงาน อยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับเมื่อมีการเดินไปในที่สว่างในขณะแสงแดดจ้าก็จะเป็นความสว่างอีกแบบหนึ่งนะครับเมื่อเราเดินเข้าไปในร่มนะครับหรือไปในอาคารนะครับมันก็จะปรับให้อีกแบบหนึ่งนะครับเพื่อนๆเคยสังเกตบ้างหรือเปล่านะครับเมื่อมีการปรับความสว่างอัตโนมัติแบบนี้นะครับปรับขึ้นปรับลงปรับไปปรับมานะครับนั่นก็หมายถึงนะครับการทำงานของหน้าจอนั้นนะครับจะเกิดการกินไฟมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับก็จะทำให้ แบตของเราหมดเร็วแล้วทำให้เครื่องร้อนด้วย นะครับ ก็สุดท้ายก็ตามมาด้วยแบตเสื่อมต้องเปลี่ยนแบตเมื่อมีการเปลี่ยนแบตก้อนใหม่นะครับนายช่างจนย้ำไว้เสมอนะครับเมื่อมีการเปลี่ยนแบตก้อนใหม่จะ ไม่ดีเท่าแบตที่มากับตัวเครื่องนะครับเมื่อมีการแกะตัวเครื่องนะครับ ก็จะ ทำให้ตัวเครื่องของเราไม่เหมือนเดิมนะครับไม่สนิทบ้างเป็นนู่นเป็นนี่นะครับเมื่อมีการแกะ ตัวเครื่องนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับนายช่างจนแนะนำให้โยกสวิตช์ปิดนะครับปิดความสว่างนะครับปิดการปรับความสว่างแบบอัตโนมัติตรงนี้นะครับโยกสวิตช์ปิดนะครับเมื่อมันเปิดเดี๋ยวนี้ให้ปิดนะครับแล้วให้เพื่อนๆเลื่อนความสว่างให้เหมาะสมกับตัวเรานะครับให้เหมาะสมกับตัวเราได้เลยนะครับถ้าใครอยู่โหมดมืดนะครับหรือบางคนอาจจะอยู่ในโหมดสว่างแบบนี้นะครับเราก็ เลื่อนให้นะครับเหมาะสมกับที่เรามองเห็นนั่นเองนะครับมันก็จะคงที่อยู่แบบนี้เมื่อมีการเดินไปที่แสงมากแสงน้อยเดินเข้าตึกเดินในที่มืดนะครับเดินในที่สว่างยังไงค่าของ หน้าจอจะอยู่ประมาณนี้ค่าความสว่างอยู่ประมาณนี้นะครับการกินไฟก็อยู่ประมาณนี้ นั่นเองนะครับจะไม่มีการสวิงขึ้นสวิงลงนะครับก็เป็นอีกหนึ่งนะครับตัวอย่างที่นายช่างจนหยิบยกมาฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เป็นอาการแบบนี้ก็ลองปรับเปลี่ยนตามที่นายช่างจนแนะนำนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับเผื่อว่านะครับมือถือของเราจะใช้งานได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นายช่างจนก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นายช่างจนก็สวัสดีครับ